สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับผมเจอกันแล้วครับผมกับป๋านิคและทีมงานป๋านิคทุกคนครับผม วันนี้เราก็ ถอยเรือไปลงน้ำลงน้ำแข่งกันทุกคน ที่คลองกันตังนะครับผมเพื่อจะออกไปหา หมึกแล้วก็ไปตกปลาที่เกาะ ราชากันทุกคน อ่า <coughs> นี่ครับผมลมเย็นๆครับผม ตอนนี้ก็ถอยเรือไปลงน้ำแข็งแล้วครับที่แพตรงกันข้ามนะครับผม เราก็วิ่งออกนะผมคลองกันตังเป็นของที่ยาวมากทุกคน เอาง่ายๆเหมือนเราเข้าภูเก็ตนางย่อนทับมุมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนี้ทุกคน คลองกันตังนี่คือแบบเข้าแรกๆนี่เอาง่ายๆว่า ติดแห้งบ่อยมากนะผม <coughs> นี่ครับตอนนี้กำลังวิ่งออกครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปออกหาหมึกกัน นะวันนี้ก็ไหวหัวเรือเก้าโมงเก้าเอาง่ายว่าไหวหัวเรือเก้ากว่าทุกคน แล้วก็เสร็จเรื่องก็วิ่งออก เหมือนก่อนเราจะออกแต่ละแต่ละเที่ยวนะผม เราก็ ต้องไหว้หัวเรือคือเพื่อเป็นสิริมงคลเขาเรียกว่าไหว้แม่นางทุกคน นะครับผมนี่ก็วิ่งออกไปแล้ว อันนี้ก็อยู่ปากร่องนะทุกคน บรรยากาศดีมากเลย โอ้ยหลายๆคนนะบอกว่าคิดถึงนะคิดถึงกลางทะเลคิดถึงวิถีชีวิตชาวประมง นะเพราะหลายๆคนที่ติดตามเพจอยู่นะบางคนก็บางคนก็เคยเป็นไต บางคนก็เคยออกเรือประมงนะผม บางคนก็พ่อแม่ทำประมง นะครับผมพอเรามาถ่ายทอดแบบนี้มันก็ได้เห็นถึงวิถีชีวิต ชาวประมง อีกครั้งหนึ่งทุกคน เอาง่ายๆครับผมอาชีพประมงก็เป็นอาชีพหนึ่งที่บ้านๆนะผมง่ายๆแต่ชีวิตมันไม่ง่ายเหมือนในนิยายทุกคน เพราะว่าการทำงานในกลางทะเลเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่ว่าเสี่ยงมากๆไม่มีใครรู้ทุกคนว่าจะเจออะไรบ้างแต่ละวัน บางวันก็เจอพายุแรงนะผมบางวันก็ เครื่องเสียมั่งเรือมีปัญหาบ้างได้ของบ้างไม่ได้ของบ้างทุกคน เอาไว้ง่าย ไม่มีใครรู้จริงนี่ที่เขาบอกว่า ชีวิตแขวนบนเส้นด้ายก็คือการทำงานกลางทะเล วันนี้ก็เรือวิ่งออกไปแล้วเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำงานกันนะผมเพราะว่าจากเกาะลันตาคือผมวิ่งจากร่องกันตังนะผม วิ่งจากร่องกันตังไปภูเก็ต ก็เป็นระยะเวลาอ่าไม่ใช่ระยะเวลาทุกคนประมาณหกสิบกว่าไมล์ได้ หกสิบกว่าไมล์ได้แล้วก็เราต้องไปเติมน้ำมันกลางทะเลกันก่อน นะครับผมต้องไปเติมน้ำมันกลางทะเลกันที่ตะวันออกเกาะราชาทุกคนอันนี้เป็นน้ำมันถูกต้องตามกฎหมายนะทุกคนตอนนี้ก็ลิตรลิตรละยี่สิบบาทต้นๆนะครับผมลิตรละยี่สิบบาทกว่าทุกคนลิตรละยี่สิบบาทกว่า หลายคนก็ไม่เข้าใจนะบางคนก็บอกว่าน้ำมันเถื่อนหรือเปล่าน้ำมันอะไรหรือเปล่าไม่ใช่นะทุกคนเป็นน้ำมันถูกต้องตามกฎหมายนะผมที่ว่าขายขายให้เฉพาะ เรือประมงกลางทะเลนะตอนนี้ บางปีก็แพงบางปีก็ถูกทุกคนเคยถูกสุดตอนปีโควิด นะตอนปีโควิดรู้สึกว่าสิบสี่ สิบสาม สิบสี่บาททุกคน ตอนนั้นคือแบบโอ้โหสุดยอดถูกมาก <coughs> นี่ทุกคน เติมน้ำมันเสร็จนะผมคืนนี้เราก็จะแวะปั่นกันที่เกาะราชาทุกคน หลังจากที่เราขึ้นไฟเสร็จแล้วนะผมเราก็ทำกับข้าว นะครับผมหน้าที่คนทำกับข้าวก็คือชมพู่นะครับผมชมพู่ก็จะทำกับข้าวครับผมวันนี้มีเมนูอะไรบ้าง สามสี่อย่างนะผมแกงส้มต้มทอดปกติของวิถีชีวิตชาวมง แต่วันแรกๆทุกคนก็จะมีไข่เจียวบ้างอะไรบ้างนะผมเพราะว่าเรายังไม่ได้เจอปลาไม่ได้เจอหมึกนะทุกคน <coughs> กินกันพออิ่มท้องนะผมกินกันแบบ เอาง่ายๆว่า กินเพื่ออยู่อะทุกคนกลางทะเลไม่ได้อะไรมากมาย นะผม แต่ว่าเอาจริงคืออร่อยนะถามว่าอร่อยไหมอร่อยทุกมื้อเลยอร่อยทุกมื้อเลยกลางทะเล หลายๆคนเห็นคลิปนี้ก็อาจจะคิดถึง สมัยอยู่ครั้งอยู่กลางทะเลนะครับผม เพราะมันก็ เอาง่ายๆมันเป็นเรื่องราวที่ว่ามีความสุขนะผมช่วงชีวิตหนึ่งของชาวประมง ขนาดผมเองก็อยู่กับทะเลมาเกือบ เกือบยี่สิบปีได้นะผมผมก็ วันไหนที่ผมไม่ได้ออกเรือผมยังคิดถึงเลย บางครั้งท้อแท้สิ้นหวังทุกคนเจอคลื่นเจอลมเหมือนแบบโอ้โหเหมือนแบบเอ้ยอย่าไม่ลงแล้วชีวิตนี้แต่ก็มันหนีไม่พ้นทุกคน <coughs> เดี๋ยวกินข้าวกันเสร็จนะผมเราก็จะไปเตรียมอุปกรณ์กัน นะครับอันนี้ตอนนี้ก็กำลังลากแห เอาง่ายๆว่าพอขึ้นไฟเสร็จเราก็จะ ลากแหตั้งไว้นะเพื่อที่จะถึงเวลาตอนสี่ทุ่มก็จะไปครอบหมึกกันแต่ในระหว่างนี้ในระหว่างที่ครอบหมึกนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปตกปลากันทุกคน ตกปลากันเพราะหมายที่เรือไดหมึกชอบทอดสมอกันคือมันจะเป็นหมายเบอร์หิน เอาง่ายๆจะเป็นหมายเบอร์หินอันนี้จะเป็นช่วงบริเวณท้ายเรือนะครับผมทุกคนดูลูกตะกั่วลูกตะกั่วลูกละครึ่งโลหนึ่งกิโลนะครับผมลำนี้ก็แหหนักประมาณห้าร้อยกว่ากิโลนะครับผมหกร้อยกิโลได้ อ่า แหก็เอาง่ายๆว่ามันต้องหนักหน่อยนะเพราะบางทีเราไปทำงานน้ำลึกทุกคนหมึกมันครอบไม่อยู่นะเพราะว่าหมึกมันเร็วมากๆ <coughs> อันนี้ก็เป็นเมื่องวันนะผมเพราะว่าเมื่อเมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้ลืมถ่ายคลิปอ่าตอนเมื่องวันอันนี้ก็เป็นมื้อกลางวันของชาวประมงทุกคน ทุกคนดูบรรยากาศดีมากกลางทะเล ถามว่ามันร้อนไหมมันร้อนบ้างนะผมแต่ว่ามันลมทะเลนะลมทะเลมันมันมันเย็นนะครับมันเย็นทุกคน ความร้อนแค่ผิวเผินอ่า กินข้าวกันก่อนข้าวก่อนทุกคนเดี๋ยวจะไปตกปลากันเพราะว่าคลิปต่อไปนี้ก็จะเป็น ตกปลา หมายหินเกาะราชาทุกคน อืมก่อนตกปลามากินหมึกสดกันก่อน หวานเจี๊ยบทุกคน ใครเคยชิมบ้างหมึกสดไม่ผ่านน้ำจืดทุกคน จะอร่อยมากๆเอาง่ายๆว่าตายังใสแวบนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาชิมหมึกสดไม่ผ่านน้ำจืดให้ดูทุกคนนี่น้ำจิ้มรสเด็ด เราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกัน สูตรคนเรือว่าอร่อยหรือเปล่า อืมบีบมะนาวนิดหน่อยทุกคน บีบมะนาวนิดหน่อยทุกคนดูน้ำลายแตกน้ำลายแตนทุกคนอืม ใครเคยชิมเนี่ยผมบอกเลยว่า สุดยอด ความบ้านๆและความอร่อย นะครับไม่คาวเลยทุกคน ใครไม่เคยลองชิมลองชิมดูนะแล้วจะรู้ว่ามันจะอร่อยแค่ไหน <coughs> เออพูดถึงก็เซียนนะคนอยากตกปลาแล้วเดี๋ยวเราไปตกปลากันดีกว่าทุกคน นี่ทุกคนตัวที่สามทุกคน หัวเสี้ยมนะหัวเสี้ยมไซส์สวยทุกคนหัวเสี้ยมไซส์สวยได้มาแล้วทุกคน คืนนี้ก็ได้ปลาดีๆทั้งนั้นทุกคนแดงหางบวงหัวเสี้ยมปลาสากนะผม นี่ก็น้องๆตกนะครับในเรือเป็นลูกลูกปลาเก๋าเล็กด้วยนะผม วันนี้ทุกคนเราก็ ครอบหมึกกันไม่เป็นดังดังหวังทุกคนได้หมึกไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็ได้ได้ปลาพอทำกับข้าวนะได้ปลาพอทำกับข้าวพอกินทุกคนได้ปลาราคาดีด้วย นี่แหละครับผมเพราะว่าชีวิตชาวมงนะครับผมบางคืนได้บางคืนไม่ได้ หลายคนบอกว่าผมถ่ายแต่ตอนได้หมึกและทำไมไม่ถ่ายตอนที่ไม่ได้หมึกบ้างทุกคน เอาง่ายๆคลิปนี้ทุกคนไม่ได้หมึกเลยขาดทุนน้ำมันทุกคนขาดทุนน้ำมันเดือนเหนาะๆเลยนะครับผม ขาดทุนนะเพราะลงน้ำมันมาพันลิตรทุกคนสองหมื่นนิดๆนะครับผมเที่ยวนี้ก็ไม่ได้หมึกเลยทุกคนได้น้อยมากๆนี่ก็ได้ปลาแทนให้พอชื่นใจกันให้พอได้ถ่ายคลิปกันทุกคน นะครับผมใครมีคอนเทนต์ดีๆแนะนำเข้ามาได้ทุกคนเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันออกได้กันอีกทุกคนฝากติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์นะทุกคนขอบคุณมาก